สวัสดีครับผมวันนี้มี ขนมเค้กที่ไม่เหมือนชาวบ้านและก็ไม่เหมือน ที่ไหนในโลกใบนี้ นะครับ
พี่ว่ามันเป็นรูปอะไร
พี่ว่าน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ไอ หุ้มมะพร้าวอะไรประมาณนี้
อืม
ครับแล้วเค้กที่เป็นของใคร
ของเพื่อน
ของเพื่อนส่งมาให้
อืม
ใช่ไหมแล้วแล้วแต่มันทำไมรูปหน้าเค้กมัน เนี่ยมันโอเค ที่จริงต้องให้ลุงนัทถือเนาะไปถึง
วิมันหอมนะพี่ดมมะดมมะ
ถือก่อน เอออ่ะโอเค เค้ก
หอมนะเนี่ย
นะครับเค้ก อันนี้ก็คือก็คือเพื่อนส่งมาให้
เพื่อนนึกถึงเพื่อนนึกถึง
เพื่อนคิดถึงลุงนัทเนาะ
อืม ไม่ได้ไปกินข้าวด้วย
โอเคงั้นรบกวนลุงนัทถือ
อืม
คนเจ้าของ เจ้าของเค้ก
ไม่ได้
เจ้าของเค้ก
ไม่ได้เป็นเจ้าของวันเกิดด้วยนะไม่ได้เป็นเออ
อ๋อเพื่อนเก็บไว้ให้
เพื่อนเก็บไว้ให้
เพื่อนนี่มัน
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เหมือนลูกส้มอะเนาะพี่เนาะ
ครับ
ลูกส้ม
มีส้มสองแก่น
แล้วก็กล้วย
ส้มสองแก่นแล้วก็
กล้วย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ข้างบน
ครับเพื่อน
กล้วยแล้วสตรอเบอรี่
เพื่อนนี้เป็นเพื่อนไม่ยิงเพื่อนประจาย
เพื่อนไม่ยิงเพื่อนไม่ยิง
เพื่อนเพื่อน
นี่
แล้วเจ้าของงานวันเกิดก็คือซื้อเค้กใบนี้มาใบเดียว
เจ้าของอะเอามาให้กับมืออะ
แล้วแล้วคนเป็นเพื่อนเนี่ยรู้สึกยังไงกับเค้กอันนี้
เขาบอกว่า กินกันทุกก้อนอะกินได้หมดยกเว้นก้อนนี้แล้วก็จะเอามาเหลือให้หน่อย
เพื่อที่จะเอามามาให้น้องลุงนัท ก็ตอนแรกก็เห็นเค้กน้องบอกว่าพี่พรเดี๋ยวมีอะไรให้ดู ผมก็เข้าไปในห้องเบรกก็ไม่เจอเค้กตอนนี้ตอนแรกผมหัวใจแทบช็อก
นึกว่าของตัวเอง
นะ นึกว่าของตัวเอง นะครับยังไงก็ เค้ก เค้กอันนี้ก็
มีคนไข้มีคนไข้
เป็นของน้องลูกนัดนะครับเพื่อนฝากมาให้ ครับยังไงก็คลิปนี้ก็ให้ทุกคน นึกนึกภาพเค้กก้อนนี้นะครับเนาะแล้วก็นึกถึงหน้าน้องคนเจ้าของเค้กใบนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ